เจตนาเขาแค่ทำหน้าที่ของเขา ก็ไม่มีกรรมอะไรนักหนานะเรื่องอย่างนี้ หรือมีพระองค์หนึ่ง ชื่อพระจักขุบาล พระจักขุปาละเนี่ยจริงๆไม่ใช่ชื่อท่านหรอก คงเป็นฉายาท่านนะ พระองค์นี้ท่านตั้งใจ จะไม่นอน ตลอดสามเดือน ไม่นอน ถือเนสัชชิกตลอดพรรษาอะไร พออยู่ในพรรษาไม่นานนะท่านเป็นโรคตาตาเจ็บ ลูกศิษย์ลูกหาก็หาหมอมารักษา หมอตรวจดูอาการแล้ว ต้องหยอดยาไม่ยากหรอกโรคเนี้ย ต้องหยอดยานะแต่ต้องนอนหยอดนะ มานั่งหยอดเนี่ยไม่ได้หรอกต้องนอนหยอด แล้วก็หลับตาไป นะนอนเยอะๆหน่อย ท่านไม่ยอม ท่านบอกว่าท่านตั้งสัจจะไว้แล้วว่าจะไม่นอน ตลอดไตรมาส แต่ท่านก็ไม่ได้บอกหมอหมอให้ยาไว้ ท่านก็หยอดนั่งหยอดอะไรเงี้ยมันก็ไม่หายอ่ะ อีกช่วงหนึ่งหมอมาตรวจ เพราะว่าอาการหนักขึ้น หมอถามว่ารักษายังไงนะ ท่านก็เล่าให้ฟังว่าท่านไม่ได้นอนหรอกไม่ได้หลับตานะ ตื่นอยู่ตลอด หมอบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปก็ตาบอด เพราะงั้นต่อไปนี้อย่ามาบอกคนอื่นนะ ว่าผมมารักษาให้ท่านเสียชื่อหมอ หมอบอกเลิกรักษาแล้วไม่เอาแล้วคนไข้ดื้อ พอหมอไปแล้วท่านก็ พิจารณานะว่า ตอนนี้หมอเขาทิ้งเราแล้ว ถึงเวลาเราต้องช่วยตัวเราเองแล้ว ระหว่าง ตา เนื้อของเรานี่จะแตกจะดับนะ กับธรรมจักษุ ตาของจิตที่เห็นธรรมนะ เราจะเลือกธรรมจักษุตาบอดก็ช่าง สุดท้ายก็ตาบอดจริงๆนะ ขณะที่ตาบอดลงไปนะท่านบรรลุพระอรหันต์ในขณะนั้นเลย เพราะจิตใจนะเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งมาก ตาบอดก็บอด นี่พอท่านตาบอดแล้วนะต่อมาท่านก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ไปอยู่ในสำนักของพระพุทธเจ้าแหละ ทุกวันก็เดินจงกรม ไปเหยียบสัตว์เหยียบแมลงเหยียบหอยทากอะไรเงี้ยท่านมองไม่เห็นนะ พวกพระ ขี้ฉานะขี้ฟ้องก็ไปฟ้องพระพุทธเจ้า บอกภิกษุเนี้ยสมัยตาดีๆคงไม่ภาวนา ตอนนี้ตาบอดแล้วทำมาเป็นขยันภาวนานะไปเดินเหยียบสัตว์ตายเรื่อยๆเลย อาบัติ พระเจ้าก็เรียกท่านมาถามว่าท่านเจตนาเหยียบไหม ท่านไม่ได้เจตนาท่านไม่รู้ ไม่มีเจตนามันก็ไม่มีกรรม นะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทำมาหากินนะ รู้จักวางใจให้ถูก อย่าเจตนาทำ อาชีพ ที่ผิดศีลผิดธรรม จำเป็นต้องทำก็รู้จักวางใจให้ดี เนี่ยเราจะต้องใช้สติใช้ปัญญาในการดำรงชีวิต นี่พอเรามีความคิดถูกมีคำพูดถูกมีการกระทำถูก มีการเลี้ยงชีวิตถูก สิ่งเหล่านี้ จะเกื้อหนุน ให้เกิดสัมมาวายามะคือความเพียรชอบ ท่านสอนบอกว่าเนี่ยถ้ามี สัมมาสัมมาอะไรที่กล่าวมาแล้วเนี่ย ทำให้มากเจริญให้มาก ก็จะทำให้ สัมมาวายามะเนี่ยบริบูรณ์ขึ้นมา สัมมาวายามะคือความเพียรชอบได้แก่เพียรละ อกุศลที่กำลังมีอยู่เพียรปิดกั้นอกุศลใหม่ไม่ให้เกิด เพียรทำกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นเพียรทำกุศลที่เกิดแล้วให้เจริญขึ้น อันนี้เรียกว่ามีความเพียรชอบ นั่งสมาธิทั้งคืน เดินจงกรม